Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ เดี๋ยววันนี้เซฟจะพาทุกคนมาเล่นในส่วนของห้วงลึกทั้ง4 บอสมิสติกฟาวเนาะตัวสุดท้ายนะคะ หรือป้าแป้งของเราค่ะ ก็จะใช้เป็นธาตุมืดเนาะนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น buff เหมือนเดิมเลย ใครที่กำลังติดว่าเฮ้ยบำเพ็ญฉันจะต้องปรับยังไง ทุกคนจะมาเป็นศูนย์ใช่ปะ มาเป็นศูนย์เลย ทุกคนมากดอันเนี้ยให้เป็น5ครั้งแรกอะเหมือนมันจะปลดล็อกแค่4มั้งหรือ5เซฟจำไม่ได้ จากนั้นพอลงรอบที่2มันก็จะปลดที่เหลือได้จากนั้นรอบที่3มันก็จะปลดอันที่เป็นเดียวๆแบบนี้ได้ทุกคนนะคะ มันก็จะ fix ให้เป็นแค่4ชนิดเนาะ จากนั้นทุกคนเซตท็อปปิ้งในบิสกิต มันจะมีบอกเนาะว่า อันไหนแนะนำแต่ว่าก็ นะคะเซตนี้ดีสุด ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนาะก็พยายามสุ่มกาชาให้มันหาตัวที่เป็นEternal Sugar ก่อน1ตัวเนาะ แล้วก็มันจะทำให้แบบสามารถลงอันอื่นๆได้ อันนี้เซตมาเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเติมค่ะนะคะ เพราะว่าเพิ่มเสียหายธาตุมืดมา1แถวเนาะ 20% ที่จริงถ้ามันทั้ง4แถวเลยอะค่ะ มันจะแรงมากๆกว่านี้อีกนะทุกคน มันอาจจะทำให้เราลด stack การที่กดลินเซอร์เนี่ยไปได้ค่อนข้างดีเลย แต่ของเซฟคือหาเอาแบบเท่าที่มีละกันนะคะ อันนี้ปล่อยให้มันสุ่มเอง และนี่ก็จะเป็นความเร็วโจมตีไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจากที่ดูแล้วเนาะตัวของน้องนะคะ ความเร็วโจมตีติด stack เยอะๆไปเลยนะคะ จะได้แบบจึ๊กๆไวๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น buff ปกติเลยที่เราเล่นกัน จากนั้นเราไปเล่นกันเลยนะคะ ซึ่งตอนเล่นเนาะแต่ละทีมนะคะ ไม่ต้อง fix ตามเซตเป๊ะๆก็ได้ เพราะบางคน 5 ดาว Eternal Sugar เยอะกว่า หรือว่า buff ของความเสียหายธาตุมืดอะค่ะ แบบได้4แถวอย่างเงี้ย อาจจะแบบลินเซอร์แค่3 แล้วก็กดEternal Sugar ได้เลยอย่างงี้นะคะ แต่ของเซฟคือ ธาตุมืดมันน้อย นะคะ ก็เลยแบบ กดแบบนี้ไปก่อนละกัน ของเซฟคือจะรอประมาณ4ไป5
범인을 맞춰보 시죠.
โอเค ประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็คือจบเลย แต่ถ้าเกิดใครที่4แถวพวกพลังเขาเรียกไง โจมตีธาตุมืดอะมันมากกว่านี้ใช่ไหม สักประมาณแบบ4แถวปุ๊บอาจจะเป็น3ไป4 แล้วก็กดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ของเซฟคือหาท็อปปิ้งบิสกิตแบบไม่ได้แล้วจริงๆ ก็เลยแบบได้ประมาณนี้ไปก่อนนะคะ น่าจะเท่าเดิมเลยมั้ง นะ ประมาณเดิมเลยนะคะ ท็อปก็คือ 0.1 เพราะว่าอันนี้มิสติกฟาคนทำได้เยอะมาก น่าจะมี buff กันเยอะ ของเซฟคือไม่มีเลย <laughs> เอาลองอีกสักทีหนึ่งนะคะทุกคน กำลังจะลองว่าแบบถ้าน้อยกว่านี้จะได้ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดสมมติ damage ไม่ถึงมันก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อของเซฟ อันนี้คือถ้า damage ไม่ถึงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ว่าทำไมสาเหตุของเซฟคือต้องประมาณ4ไป5ถึงจะกดจะเป็นประมาณนี้ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะ damage ไม่พอ ของเซฟว่า damage ไม่พอค่ะทุกคน หรือที่จริงมันอาจจะมี trick ที่ โอเคกว่านี้ แต่ของเซฟคือ อันนี้คือพยายามบิ้วสุดๆแล้ว <laughs> บิ้วสุดๆแล้วจริงๆนะ เดี๋ยว เซฟใส่พลังโจมตีไปด้วย อันนี้ เห็นไหมมันแค่ 2.4 เอ้ย 2.7 เอง อาจจะเซฟลองปรับ นะทุกคนนิดหนึ่งนะคะ ก็ใครที่ดู stream ไม่ใช่ stream สิ อะไรวะ ดูแชทเซฟอยู่นะคะ <laughs> ก็ เนี่ยเซฟก็จะแบบให้มันมีพลังโจมตีมาสักหน่อยเนาะ เขาเรียกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยแบบกลนสักหน่อย สักนิดก็ยังดี โอเค มีอัตราคีอะไรด้วยใดๆ เขาเรียกว่าเพิ่มความเร็วโจมตีเพิ่มไหมวะ เพิ่มนิดนึงละกัน หรือน้อยลงก็ไม่รู้ โอเค เราลองไปอีกสักทีหนึ่งนะคะ ให้มันชื่นใจ นั่นนะคะ โอเค ปึ๊บ
범인을 맞춰보시죠.
ไม่แน่ใจว่ามันเร็วขึ้นไหม นิดนึงปะทุกคน นิดนึง นี่เห็นไหม มาจุดสี่ คือจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือเราลงครบเนี่ยมันก็จะได้ของเนี่ยเห็นไหม บำเพ็ญ เนี่ยมันได้ของเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วลงไปเถอะค่ะทุกคน จะทำเวลาได้มากได้น้อยอะไรตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ พยายามแบบเล่นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะแบบทุกระดับค่ะที่เราเคลียร์ครบเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ของรางวัลเนาะ แล้วก็เอาไปแลกต่างๆได้ค่ะ เซฟคิดว่าพอจนจบ ของตรงนี้น่าจะได้ของกันเยอะมากๆเลยนะคะ เซฟว่ามันเป็นด่านที่ดีคือ คนอื่นอาจจะแบบรู้สึกว่าด่านยาก แต่ถ้าเราลงครบ แค่ลงครบเฉยๆอะทุกคน มันแบบว่าได้เศษเยอะมากๆเลยนะ
범인을 맞춰보시죠.
โอ้โห เนี่ย ติดเดียวเห็นป่ะทุกคน นิดเดียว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 นะเห็นไหมนิดเดียวนะฮะที่จริงแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนะอีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดใครที่โจมตีธาตุมืดมากกว่านี้เนาะเอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าไม่มีจริงๆแบบเซฟเนี่ยนะคะก็ปรับอีกแถวนึงค่ะให้เป็นในส่วนของพลังโจมตีไปก็ได้นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถือว่าพอแบบถั่วๆให้เราแบบจบไวขึ้นเนาะทุกคนประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็ถ้ามีทีมไหนมาเป็น guideline อีกเนาะเดี๋ยวเซฟทำสรุปมาให้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะแล้วเจอกัน